ผมครูศตวรรษนะครับ วันนี้เรามา แนะนำนะครับ ผมมาแนะนำวิธีการสมัครนะครับ ตัวของอักษรเจริญทัศน์นะครับ ว่ามีวิธีการสมัครอย่างไรนะครับ อันดับแรกนะครับ ผู้ปกครองเข้าไปที่กลุ่มไลน์ก่อนนะครับ กลุ่มไลน์นะครับ กลุ่มไลน์ถ้าเป็นป .6 ก็ถลางวิทยานะครับ2563ป .6 วิทยาศาสตร์ ถ้าเป็นป .5 ก็ถลางวิทยานะครับ ของป .5 นั่นเองนะครับ วิทยาศาสตร์ของป .5 นะครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปที่โน้ตนะครับ แล้วก็หาตัวของอักษรเจริญทัศน์นะครับ ที่ผมให้ไปจะอยู่ในโน้ตเลยนะครับ จะเขียนว่าเด็กๆเข้ามาสมัครนะครับ จะมีวิดีโอสอนของหนังสือวิชาที่เราใช้การอักษรเจริญทัศน์เราก็คลิกไปได้เลยนะครับ ส่วนถ้าใครใช้โทรศัพท์ก็เหมือนกันครับ หลักการเดียวกันมันก็จะลิงก์ไปที่หน้านี้ หลังจากนั้นก็ยอมรับข้อตกลง เมื่อยอมรับข้อตกลงมันจะเขียนว่าลงทะเบียนเข้าสู่ระบบนะครับ เราก็ไปกดที่ลงทะเบียน นะครับ แล้วก็ยอมรับข้อตกลงอีกรอบหนึ่งนะครับ ไหนดูซิ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะถามเราว่าเข้าสู่ระบบของครูหรือนักเรียนให้เราเป็นของนักเรียนนะครับ ของนักเรียนนะครับ ยังไม่เป็นสมาชิกมากดตรงนี้นะครับ ยังไม่เป็นสมาชิก ถ้าเป็นของครูมันจะขอใบประกอบวิชาชีพนะครับ เวลาเราไปโหลดสื่อ เสร็จแล้วเราก็ใส่ชื่อนะครับ อันนี้ผมจะใส่ของน้องเขานะครับ ของแฟนผม เพราะว่าพอดีของผมเนี่ยสมัครไว้เสร็จแล้วนะครับ ปัญญา นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่อีเมล นะครับ อีเมลของเรานะครับ ถ้าใครยังไม่มีตัวของอีเมลก็รบกวนไปสมัครนะครับ ส่วนใหญ่จะใช้ Gmail กันแล้วนะครับ Hotmail ไม่ค่อยใช้กันแล้ว นะครับ แล้วก็เลขบัตรประชาชน แล้วก็มือถือ นะครับ แล้วก็รหัสผ่านรหัสยืนยันรหัสผ่านนะครับ เมื่อตะกี้นะครับ เราใส่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะให้เราเนี่ยยืนยันในอีเมล หมายความว่าตรงนี้เนี่ยเรายังเข้าไปไม่ได้นะครับของตัวระบบนะครับ เราต้องเข้าไปที่อีเมลที่เราใส่ไว้เมื่อตะกี้นะครับ ของผมก็ใส่ไว้ที่ pyp นะครับ 38997@gmail.com แต่ผู้ปกครองต้องจำรหัสผ่านได้ด้วย นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ก็เข้าไปกดที่อีเมลนะครับ กดที่อีเมลมันจะมีปุ่มสีเขียวๆนะครับ ให้เรายืนยันตัวตนนะครับ หลังจากนั้นก็ยืนยันตัวตนของตัวเองนะครับ เมื่อยืนยันตัวตนมันก็จะไปลิงก์ตรงที่หน้าเว็บเพจนะครับ ให้เราเข้า อีเมลที่เราสมัครไว้เมื่อตะกี้ครับ แล้วก็รหัสผ่านเมื่อตะกี้ครับ ที่เราใส่ไป นะครับ และหลังจากนั้นก็เข้าสู่ระบบนะครับ ถ้าใครใช้คอมพิวเตอร์มันจดจำในระบบก็ได้ เดี๋ยวเราลืมรหัสผ่านแล้วก็จะมีปัญหากันอีกนะครับ ก็เข้าสู่ระบบไป มันก็จะเข้ามาตรงที่อักษรเจริญทัศน์นะครับ ตัวของเลิร์นนั่นเองแล้วบอกว่าให้เราเนี่ยเป็นปไหนเราก็ไปกดนะครับ เสร็จแล้วพอเป็นหน้าหนังสือแบบนี้นะครับพอเป็นหน้าหนังสือแบบนี้สมมุติว่า ตัวของเรียนเนี่ยนะครับไม่ต้องสมมุติตัวของเรียนเนี่ยนะครับวิทยาศาสตร์เราจะใช้อักษรเจริญทัศน์เราเข้าไปที่ป .5 นะครับแล้วก็เนี่ยเป็นเรื่องที่เรียนตามหนังสือจะเป็นตัวที่สรุปแล้วนะครับ ถามว่าทุกคนควรที่จะสมัครไว้ไหมควรที่จะสมัครเพราะว่าในนี้จะมีวิดีโอสรุปซึ่งตรงกว่าตัวของ DLTV ที่เราใช้กันนะครับตัวนี้จะตรงกว่า DLTV เพราะว่า DLTV มันใช้หนังสือสสวทแต่ของโรงเรียนเราใช้หนังสืออักษรเจริญทัศน์เสียส่วนใหญ่ดังนั้นมันมีหลายวิชาดังนั้นรบกวนผู้ปกครองสมัครให้ด้วยนะครับตรงนี้เพื่อเป็นประโยชน์ของนักเรียนเอง นะครับโทรศัพท์ใช้ได้แท็บเล็ตใช้ได้คอมพิวเตอร์ใช้ได้ นะครับถ้าใครมีปัญหาหรือว่าติดขัดตรงไหนสงสัยตรงไหนก็ ติดต่อได้นะครับทักมาถามได้นะครับดังนั้นรบกวนผู้ปกครองด้วยนะครับเพื่อเป็นประโยชน์แก่ตัวนักเรียนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ